15
แต่ส่วนใหญ่เราชอบเข้าข้างตัวเองนะว่าเราทำได้เต็ม 20
ไม่เต็ม <laughs> ไม่ถึงค่ะ ได้ประมาณ 15 คะแนนเท่านั้น และข้อที่เราแบบว่าได้นิดหน่อยจะได้ประมาณ 2 คะแนน 4 คะแนน เท่านั้น เพราะนั้นเราต้องประเมินตัวเองตั้งแต่เราอยู่ในห้องสอบแล้วเนาะว่า ไปบวกกับปรนัยที่เราตั้งไว้ แล้วอัตนัยเรามาทำแล้วเราได้ถึงไหม ถ้าได้อัตนัยโดยรวมแล้วไม่ถึง กลับไป หาปรนัยข้อที่เราไม่มั่นใจ แล้วคำนวณมันจะดีกว่า ให้มันได้เฉพาะข้อที่เป็นอัตนัย ให้คะแนนมันเพิ่มขึ้นมา ให้วางแผนการทำข้อสอบแบบนี้นะคะ และข้อที่เป็นอัตนัยนะคะ ให้ใช้เวลาทำข้อละ มันเหลือกี่นาทีคะ เหลืออยู่ประมาณ 2 ชั่วโมง
120
2 ชั่วโมง 3 ข้อเราควรจะให้เวลากี่นาทีคะข้อละ
40
ไม่เกิน 40